ช้าจอน ก่อนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย ก็ไปกรุณาไปดูช่องพี่จินด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะบีบคอผมตายนะ <laughs> เออคือว่าทำไมตัวผมเป็นยูทูบเบอร์ใช้ชั่วคราวเฉยนะ แค่มาเปิดเพื่อเฉย โอเค ก็กรุณาไปดูช่องของเจ้าของอาร์ตบ้างนะ ไม่ใช่อยู่แต่คลิปผมก็ขโมยไปเนี่ยนะ ขอสรุปกับคลิปแล้วกันนะ ต้องมีงานต้องทำให้เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย หืมทำไมคาเมล่าถึงมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ลองไปดูดีกว่า นี่คาเมล่า เป็นอะไรไปอ่ะ เฮ้ย ก็มีงานต้องทำอีกเยอะเลยสิ เฮ้ย โคตรเซ็งเลย
ฮะ นั่นคาเมล่ากับทีมแมนนี่นะ ทำอะไรตรงนั้นน่ะ ลองแวะไปดูดีกว่า ไงทุกคน
หืมมีอะไรเหรอ
เฮ้ย ดูสิ มันกำลังโตเป็นวันนี่นะ ฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยวสติกเกอร์ ยังไม่โตเป็นวันนี่นา มาก่อน
เฮ้ยพวกมันบ้าอะไรกันมันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ดูสนุกดีนี่
โหยให้ตายสิ เมื่อสติกเกอร์แมนไม่มีคู่รักเลยแค่นี้คือไม่มีแค่ตรงข้าม
เออทำไมกัน ถึงมีฉันคนเดียวที่ไม่มีเพศตรงข้ามเขาบ้างอะ ทำไมอะรัฐภูมิ
ใจเย็นน่า อนาคตก็มีเองแหละ
ทำไม
มาพวกเราก็มาตัดที่มันสัตว์ใจเลยดีกว่าเปิมเอาไหมไหม Skibidi Toilet ได้เลย Skibidi ป๊อป yes yes ทุกคนระวัง Skibidi Toilet ตัวนี้นะ เขาจ้องจะเล่นคุณ